อาหารบนโต๊ะในห้องอาหารของเรือสำราญดูเหมือนปรุงสดใหม่ ดูเหมือนว่าทุกคนเพิ่งจะหยิบของกินแล้วก็จากไป คุณตื่นตระหนก แล้ววิ่งออกไปที่ดาดฟ้าหลัก มีรองเท้าแตะและสลิปเปอร์กระจัดกระจายอยู่มากมาย แต่ไม่มีคนอยู่รอบๆ คุณก้มตัวลงตรงราวกั้นบนดาดฟ้า และเห็นว่าเรือสำราญยังคงเคลื่อนไหวอยู่ คุณไม่เห็นพนักงานสักคนเดียว การเดาครั้งแรกของคุณคือ พวกเขาน่าจะไปรวมตัวกันที่ไหนสักแห่งด้วยเหตุผลบางอย่าง ดังนั้นคุณจึงไปหากัปตัน คุณเดินผ่านทางเดินยาวที่ดูเหมือนเขาวงกตก่อนจะไปถึงห้องควบคุม ประตูนั้นเปิดกว้างอยู่ และมีบางคนตั้งให้เรือใช้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มันทำให้สถานการณ์บางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของคุณ สถานการณ์ที่หนึ่งคือ ขณะที่คุณหลับ ทุกคนตื่นขึ้นและตัดสินใจแกล้งคุณ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเรือแน่ๆ เมื่อคุณโหวกเวกโวยวายเพราะไม่เห็นใครเลย พวกเขาก็จะโผล่ออกมาจากที่ไหนสักแห่งและทำให้คุณเซอร์ไพรส์ด้วยปาร์ตี้สุดเจ๋งและเค้ก สถานการณ์ที่ 2 ที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ ในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการล่องเรือ เรือบังเอิญแล่นเข้าสู่มิติที่ 4 พร้อมกับทุกคนรวมถึงสัตว์บนเรือด้วย แต่ทำไมพวกเขาถึงทิ้งคุณกันล่ะ สถานการณ์ที่ 3 ที่เป็นไปได้ก็คือ ทุกคนเจอเรือสำราญที่ดีกว่าในบริเวณใกล้เคียง และตัดสินใจทิ้งเรือลำนี้เพื่อไปหาเรือที่ดีกว่า พวกเขาแค่ลืมบอกคุณ แต่ทำไมพวกเขาถึงทิ้งข้าวของเอาไว้ และทำไมอาหารของพวกเขาถึงถูกกินไปแค่ครึ่งเดียว คุณพยายามหาว่าการควบคุมพวกนี้หมายถึงอะไร แต่มันเป็นเพียง gizmos แบบสุ่มๆ และไฟกระพริบ ไม่มีคู่มือ pop-up ให้ศึกษา แต่มี Wi-Fi ที่ค่อนข้างเร็วให้ใช้ คุณเริ่มเปิดแล็ปท็อปและค้นหาอย่างรวดเร็วว่า สิ่งเหล่านี้หมายความว่าอะไร ไม่นานคุณก็หาเจอว่าเรืออยู่ในโหมด safety และมีเซ็นเซอร์อัตโนมัติเพื่อตรวจจับเวลาที่น้ำแรงเกินไป คุณเปิดโซเชียลมีเดียและพยายามติดต่อบางคน แต่โทรศัพท์ของคุณไม่มีการเชื่อมต่อ มีเฉพาะแล็ปท็อปที่เชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลเท่านั้นที่ใช้งานได้ มันมีวิทยุให้ติดต่อกับแผ่นดินใหญ่ คุณติดต่อเข้าไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรับสาย ทันใดนั้นมีการแจ้งเตือนเข้ามา คุณดูรูปเพื่อนของคุณที่ใช้เวลาวันหยุดหรือกลับบ้าน แต่คุณไม่เห็นใครในภาพเลย มีเพียงฉากหลังเปล่าๆ ไม่มีคน ทุกคนหายไปกันหมด ยกเว้นคุณ คุณลองติดต่อที่อื่นของโลกเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่มีใครตอบกลับเลย คุณเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับการล่องเรือในครั้งนี้ และพบว่าเรือจะใช้เวลาประมาณ 11 วัน กว่าจะถึงท่าเรือที่ใกล้ที่สุด หลังจากดูแผนที่แล้ว คุณเห็นเกาะเล็กๆ ไกลๆ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 4 วันในการเดินทาง เรือสำราญเดินทางประมาณ 20 นอต ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะเดียวกัน คุณเดินสำรวจเรือและเข้าไปในบริเวณที่หรูหราบางแห่ง โฆษณาในทีวีแสดงฉากหลังที่ว่างเปล่าของเรือสำราญที่ไม่มีผู้คนซึ่งทำให้ดูเหงามากในการล่องเรือ 7 วันเรือขนาดใหญ่สามารถใช้ผักกาดหอมกว่า 4,080 กิโลกรัมและไข่กว่า 24,000 กิโลกรัมโดยทั่วไปมีการบริโภคสเต็ก 2,000 ชิ้นและมันฝรั่งอบ 1,000 ชิ้นต่อวันบนเรือสำราญที่มีผู้คนมากกว่า 1,000 คนมีอาหารและส่วนผสมมากมายบนเรือซึ่งคุณสามารถเก็บไว้กินได้นานหลายปี คุณไปยังโต๊ะแผนกต้อนรับและพูดคุยผ่านวิทยุอินเตอร์คอมเพื่อประกาศเสียงตามสาย สวัสดี สวัสดี ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับ โอเคถ้านี่คือการแกล้งกันอ่ะมันไม่ตลกแล้วนะออกมากันได้แล้วฉันจะไปที่ชั้นล่างเพื่อกินของว่าง คุณรอคำตอบแต่ไม่มีใครออกมาคุณตัดสินใจไปยังชั้นล่างของเรือแต่ก่อนที่คุณจะมุ่งหน้าลงไปคุณตรวจสอบลานสเก็ตน้ำแข็งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นคุณสวมรองเท้าสเก็ตแล้วออกไปถ่ายเล่นสักหน่อยคุณรู้สึกดีเหมือนกันที่ไม่มีใครมากวนคุณหรือบอกว่าคุณต้องทำอะไรหลังจากนั้นคุณลองไปตรวจสอบห้องเกมและเล่นเกมอาร์เคดคุณใช้เหรียญจากเคาน์เตอร์และเล่นเป็นเวลาหลายชั่วโมงพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็เพลิดเพลินกับทิวทัศน์คุณนั่งบนดาดฟ้าเรือที่อนุญาตให้เฉพาะ VIP เท่านั้นและเลือกเตียงอาบแดดที่ใหญ่ที่สุดมาไว้นอน มันเงียบจนได้ยินเสียงคลื่นทะเลคุณพลอยหลับไปและตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเพราะแสงแดดจ้าคุณเดินไปรอบๆพยายามดูว่าจะทำอย่างไรดีคุณหยิบไม้กอล์ฟแล้วเริ่มสวิง คุณตีลูกบอลลงทะเลและเล่นต่อไปเรื่อยๆจนคุณเบื่อคุณตระหนักได้ว่าคุณมัวแต่ดื่มด่ำกับกิจกรรมแทนที่จะลงไปที่ชั้นล่างของเรือคุณลองดูทางเข้าที่เขียนว่าเฉพาะพนักงานพร้อมบัตรผ่านที่คุณเห็นวางอยู่ใกล้ๆคุณลงไปที่ด้านล่างซึ่งมืดกว่าด้านบนไฟฟ้าไม่ทำงานคุณจึงหยิบไฟฉายส่องดูห้องต่างๆลูกเรือมักจะอาศัยอยู่ในห้องพักแบบหอพักที่มีเตียง2ชั้นซึ่งใช้ร่วมกันพวกเขามีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับให้พนักงานรับประทานอาหารและสามารถเข้าถึงกิจกรรมสันทนาการอื่นๆห้องครัวที่ทำอาหารให้ภัตตาคารหลักก็อยู่ที่ด้านล่างเช่นกันทุกห้องมีลักษณะเหมือนกันหมดมีเสียงดังมาจากห้องเครื่องซึ่งเป็นอะไรที่น่าขนลุกท่อส่งเสียงดังออกมาเรื่อยๆจากบริเวณต่างๆไฟกำลังกระพริบมันมีเงากำลังตามคุณขณะที่คุณกำลังเคลื่อนไหวพร้อมด้วยไฟฉายที่คุณหยิบมาจากสักห้องหนึ่งคุณกลัวคุณตะโกนออกไปเพื่อดูว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าแต่สิ่งที่คุณได้ยินกลับเป็นเสียงของคุณเองที่สะท้อนผ่านทางเดิน คุณกำลังหลงทางคุณพยายามหาทางกลับไปยังชั้นบนสุดแต่ทุกอย่างดูเหมือนกันไปหมดคุณเริ่มวิ่งและตื่นตระหนกคุณสะดุดบางอย่างแล้วก็ทำไฟฉายหล่นหายมันมืดมากคุณโบกมือไปรอบๆและพยายามหาทางออกคุณวางมือบนกำแพงและพยายามให้มันนำทางไปรอบๆคุณเห็นแสงสว่างที่ปลายทางเดินจึงเดินไปที่นั่นคุณไปถึงห้องครัวส่วนกลางแห่งหนึ่งซึ่งมีอาหารมากมายอยู่รอบๆมันมีตู้เย็นหลายสิบตู้และทั้งครัวเต็มไปด้วยของหวานโดยเฉพาะท้องของคุณเริ่มร้องเพราะหิว คุณกินอาหารแปลกใหม่และอร่อยที่สุดที่ราคาสูงถึง 1,000 เหรียญต่อจาน คุณใช้เวลา 2-3 วันถัดไปเพื่อดื่มด่ำกับของอร่อย เล่นกอล์ฟ และปาร์ตี้บนฟลอร์เต้นรำ 3 วันต่อมา คุณสนุกกับกิจกรรมบนเรือสำราญอย่างสุดเหวี่ยง ขณะอาบแดด คุณเห็นเกาะอยู่ไกลๆ คุณหยิบกล้องส่องทางไกลและสังเกตเห็นท่าเรือที่เรือกำลังมุ่งหน้าไป คุณรีบไปที่ห้องควบคุมและดูแผนที่ มันต้องใช้เวลา 30 นาทีจึงจะไปถึง แต่คุณไม่รู้วิธีจอดเรือสำราญ สุดท้ายแล้วคุณทอดสมอเพื่อหยุดเรือ จากนั้นคุณจะใช้เรือกู้ภัยเพื่อพายไปที่เกาะ คุณรวบรวมเสบียงและอาหารแล้วปล่อยเรือลง บางทีคนบนเกาะอาจจะช่วยคุณได้ คุณลงมาบนเรือเล็กและพายไปที่ฝั่ง หลังจากที่คุณเข้าไปในเมือง คุณกลับเห็นความว่างเปล่า ผู้คนทิ้งรถไว้กลางถนนระหว่างการเดินทาง คุณไปที่สถานีตำรวจ เพื่อดูว่าคุณสามารถหาคำตอบเรื่องนี้ได้หรือไม่ แต่ก็ไม่เจออะไร หลายเดือนต่อมาคุณได้สำรวจทั่วทั้งเกาะและเก็บอาหารจากเรือสำราญไว้มากมาย หลังผ่านไป 5 ปี คุณเป็นผู้ควบคุมเกาะอย่างสมบูรณ์และเรียนรู้วิธีขับเรือสำราญอย่างถูกต้อง คุณไม่เห็นใครเลยตั้งแต่วันที่อยู่บนเรือสำราญ มันเหมือนกับว่าทุกคนผุดขึ้นมาและระเหยไป 10 ปีต่อมา คุณกำลังนั่งอยู่บนหอวิทยุ เคราของคุณยาวเต็มที่ และทั่วทั้งเกาะเต็มไปด้วยทุ่งที่มีพืชผล คุณไม่ได้เหยียบเรือสำราญมา 3 ปีแล้ว ทันใดนั้นคุณก็จับสัญญาณวิทยุเป็นรหัสมอร์สได้ มีคนจากแผ่นดินใหญ่พยายามติดต่อคุณ คุณตัดสินใจกลับขึ้นเรือและเดินทางไปที่นั่น